ซีดีธรรมบัญญายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรมคุณาพปปรปออปยุตโตวัดยาณเวศสสก,กวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐรมบัญญายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา2539ตอนที่33เรื่อง มักมีองแปดก็กระจายออกไปจากวิถีชีวิตดีงามสามแดนนี้เองนี่พูดถึงเรื่องไตสิกขามันก็ย่อมไปเกี่ยวพันกับเรื่องมักเป็นธรรมดาทีนี้เราพูดกันมาแต่เรื่องไตสิกขาสืบเนื่องมาเรื่องจากเรื่องอื่นๆทีนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องมักไว้เวลาไปมีเรื่องเกี่ยวข้องก็ก็เลยเกิด ความปัญหาหน่อยยังไงว่าถ้าไม่มีพื้นมาก็จะงงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนึกว่าจะเป็นต้องพูดถึงเรื่องมรสนิดหน่อยพอให้มีความรู้พื้นฐานที่จะมาโยงกันได้เท่านั้นนะคือยังไม่พูดละเอียดลึกซึ้งอะไรมรคก,ก็คือข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์อันนี้แปลเป็นภาษาแบบประเพณีนะฮะ ที่จริงนั้นแปลว่าทางมักกับทางก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วคาว่าม,ม,มร์มรหันคอก็ใช้ในภาษาไทยด้วยแปลว่าทางทีนี้ทางนี่ก็สำหรับสามัญก็หมายถึงทางเดินถนนอะไรพวกนี้นี่เอามาใช้กับเรื่องธรรมะก็หมายถึงทางดําเนินชีวิตหรือวิถีชีวิต อันนี้การที่จะดำเนินชีวิตก็พูดในแง่ของการปฏิบัตินั่นเองคือเรื่องของการที่จะปฏิบัติธรรมหรือเอาสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ควรจะประพฤตินำมาปฏิบัติตามอันนี้เรื่องมาก็เลยเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติแต่ว่าถ้าจะแปลให้ตรงก็แปลว่าทางนะ ก็คือทางดำเนินชีวิตที่จะนำไปสู่จุดหมายของพุทธศาสนาได้แก่นิพพานแล้วก็นิพพานนี้จะเรียกอย่างอื่นก็ได้จะเรียกว่าเป็นความหลุดพ้นเป็นสันติเป็นความสุขเป็นอิสรภาพก็แล้วแต่จะใช้ถ้อยคำแต่ก็รวมความก็คือว่ามรรคนี่เป็นทางดำเนินชีวิตที่จะให้ถึงจุดหมายนั้น อันนี้ถ้าพูดดีคำหนึ่งก็อาจจะใช้คำว่าวิถีชีวิตก็ได้ในทางดำเนินชีวิตวิถีชีวิตที่นำไปสู่จุดหมายก็เป็นวิถีชีวิตที่ดีงามอันนี้ก็มาคู่กับสิกขาในแง่ที่ว่าอา้าวเราต้องการจะมีชีวิตที่ดีงามดำเนินชีวิตได้ถูกต้องจะทำอย่างไรล่ะเราก็ต้องมีความรู้ นะเราก็ต้องฝึกตัวเองเพราะว่ามนุษย์เรานี่จะทำอะไรเป็นต้องฝึกต้องเรียนรู้ทั้งนั้นดังนั้นก็เลยต้องมีสิกขามาเพื่อจะมาช่วยให้เรานี่สามารถ mm hmm. ดำเนินชีวิตที่ดีงามได้ mm hmm. เพราะฉะนั้นสิกขากรรมมรรคในเท่ากับว,ว่าต้องมาควบคูคค่กันไปได้วยกันก็ว่าสิกขาก็เป็นการฝึกหรือก,การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตน ฝึกตัวเองไว้อย่างไรก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างนั้นนะสิกขาก็มาทำให้เรานี่ได้มีมัคที่ถูกต้องก็เนื่องกันอย่างที่ว่านี้นะสิกขาเป็นการฝึกฝนฝึกฝนพัฒนาแล้วก็มัคก,ก็เป็นการดำเนินชีวิตทีนี้สิกขาก็มีสามด้านคือ ฝึกในด้านพฤติกรรมเลยกศีนด้านจิตใจมีสมาธิเป็นประธานแล้วก็ด้านปัญญาทีนี้พอมาดําเนินชีวิตอา้าวบอกว่าบอกแล้วว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นเพะฉะนั้นก็ฝึกแล้วดําเนินชีวิตอย่างไรก็ดําเนินชีวิตก็คือว่าจะได้มีพฤติกรรมมีจิตใจแล้วก็มีปัญญาเนี่ยที่มันพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ดําเนินไปได้ดีๆเพราะฉะนั้น สิกขาสามีศีลสมาธิปัญญาฉันใดมักก็แยกออกไปเป็นสามเป็นศีลสมาธิปัญญาฉันนั้นนะก็ตรงกันอย่างที่บอกแล้วฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นแต่ทีนี้ว่ามักที่ว่าแบ่งเป็นประเภทสามด้านคือศีสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้ายังย่อยออกไปอีกให้เห็นองค์ประกอบให้มันชัดขึ้นนะแยกย่อยลงไปจากสามก็เลยกลายเป็นแปด เรียกว่าองค์ประกอบของมรรคแปอย่างหรือเรียกไง่ายๆว่าองค์8ของมรรคองค์8ของมรรคนี่ก็ก็มีหนึ่งสัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นถูกต้องหรือความเห็นชอบคือความรู้ความเข้าใจความเชื่อความเห็นการยึดถือหลักการต่างๆที่ถูกต้องนี่เป็นข้อที่หนึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ พอมีสมาธิิมีความเห็นความเข้าใจถูกต้องแล้วก็มีความคิดการตั้งจิตตั้งใจที่จะทำการต่างๆนี้สอดคล้องกับความเห็นความเชื่อนั้นความคิดความตั้งใจความดำริอันนี้ก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปะนะแปลว่าความดำริชอบได้สองละ สองอย่างนี้จะได้จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความคิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของปัญญานีก็เป็นอันว่าสองข้อแรกนี้ได้เป็นหมวดที่หนึ่งและคือปัญญานี่ต่อไปจากความคิดก็จะออกมาสู่การกระทำการกระทำก็มาทางวาจาก็พูดคิดอย่างไรเข้าใจอย่างไร คิดแล้วก็พูดตามนั้นเนื่อมีความเข้าใจมีความเห็นถูกต้องคิดถูกต้องแล้วก็พูดถูกต้องไปตามการพูดถูกต้องนี้ก็เรียกว่าสัมมาวาจาแปลว่าเจรจาชอบหรือพูดชอบพูดถูกต้องนั่นเองในนี้นอกจากพูดถูกต้องแล้วก็ะทาออกไปทางกายการแสดงออกทางกายก็ เป็นการกระทำที่ถูกต้องด้วยการกระทำถูกต้องนี้ก็เรียกว่าสัมมากรรมมันตะนะสัมมากรรมมันตะว่าการกระทำที่ถูกต้องหรือการกระทำชอบโบราณก็แปลว่าการงานชอบนเราแปลเป็นการกระทำชอบดีกว่าจะได้ไม่ไปสับสนกับเรื่องของการเลี้ยงชีพนี้ต่อไปก็การเลี้ยงชีพการประกอบ อาชีพการงานที่เป็นกิจกรรมส่วนใหญ่ของชีวิตอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันก็จะต้องอาศัยความเชื่อความเข้าใจและก็การคิดที่ถูกต้องเมื่อเชื่อเห็นเข้าใจถูกต้องคิดถูกต้องก็จะประอกอบการอาชีพที่ถูกต้องไปด้วยแต่เห็นว่าการ ทำร้ายทำร้ายสัตว์อื่นมันดีไม่เสียหายอะไรการประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตก็เบียดเบียนสัตว์อื่นได้แต่ถ้าหากว่ามีความเห็นว่าเออการเบียดเบียนกันไม่ดีฆ่ากันไม่ดีอาชีพอะไรที่มันเป็นการทำร้ายคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะก็สอดคลองกันอย่างนี้เป็นต้น นี้สัมมาวาจาเจรจาชอบหรือพูดถูกต้องสัมมากรรมตะกระทาการถูกต้องแล้วก็สัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตถูกต้องนี้จัดเป็นหมวดศีลนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมท่นนั้นก็อยู่ในหมวดศีลสามข้อแล้วต่อไปก็ ในการที่เราจะพึ่บปฏิบัติให้ถูกต้องนําความรู้ความเข้าใจมาสู่การปฏิบัติต้องมีด้านจิตใจหนุนนะมีกําลังมีความเข้มแข็งมีความเพียรพยายามมนะีจิตใจที่เหมาะกับการใช้งานมนหนุนนะหรือว่ามีตัวการคอยมีสติคอย ระลึกถึงสิ่งที่ทำมันก็ทําให้ทําการนั้นได้ผลดีเพราะนั้นด้านจิตใจก็ต้องมาหนุนด้วยก็เลยตามด้วยด้านจิตอีกสมข้อก็เป็นข้อที่หก็คือสัมมาวายามแะแปลว่าความเพียรพยายามชอบเพียรพยายามถูกต้องนะและ้วก็ต่อไปก็สัมมาสติความระลึกชอบแล้วก็สุดท้ายสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ ามข้อนี้ก็เป็นหมดสมาธิก็แปลว่าครบองแปดของมัคแล้วก็จัดมาก็เป็นสามวดอย่างที่ว่าก็เป็นเพียงการแยกซอยหเห็นว่าด้านศีลแยกละเอียดลงไปอย่างไรสมาธิแยกละเอียดลงไปอย่างไร,ร,ไป,งไรปัญญาแยกละเอียดอย่างไรแต่ที่จริงไม่ใช่ละเอียดจริงละ่ะนี่คือการแยกเฉพาะส่วนที่นับว่าเป็นองค์ของมัค คือเป็นองค์ประกอบส่วนที่เป็นสำคัญที่จะให้วิถีชีวิตที่ดีงามนี่มันดำเนินไปได้นะแต่ว่ารายละเอียดในชีวิตของคนเนี่ยอย่างด้านจิตใจเนี่ยมันมีเยอะแยะไปมีอีกมากมายกว่านี้นะมีเป็นหลายสิบอย่างเนะ่ไม่ใช่แค่ว่าด้านจิตใจมีสามอย่าง ด้านปัญญาก็มีเรื่องเยอะแยะความรู้ความเข้าใจของคนด้านศีลความประพฤติก็มีรายละเอียดเยอะแยะแต่โดยหลักๆก,ก็แยกได้เท่านีนะ้เพราะเป็นตัวประกอบสําคัญในการที่จะมาทําการนี่เราพูดกันไปแล้วถึงด้านศีลนะไปแยกในแง่ของศิกขาีนด้านของมรรคนี่จะเห็นว่าไม่ได้แยกเป็นหมวดแบบว่าเป็นนะด้าน อาชีไม่ได้แยกเป็นด้านอะไรนะเกี่ยวปัจจัยส,สันนิษสิลปาฏิโมกขสังวรศีไม่ได้แยกแบบนั้นมาแยกเอาด้านกายวาจาและอาชีพเนี่ยจะเห็นว่ามันจะไปทําอะไรก็ตามมันก็อยู่ในสามอย่างนี้เนี่ยในกายด้านการแสดงออกทางกายก็จะทําอะไรก็ทําแต่ขอให้ปราศจากการละเมิด ทำํำลายชีวิตร่างกายผู้อื่นปราศจากการล่วงละเมิดทรัพย์สินผู้อื่นปราศจากการละเมิดคู่ครองของรักหวงแหนผู้อื่นนะแล้วจะทําอะไรก็ทําไปมันไม่ใช่หมายความว่ามีแค่ไปเว้นแต่หมายความเป็นการสัจจมที่ว่าปราศจากไอเนี้ยเป็นอันว่าใช้ได้นะี่วาจาก็พูดเนะี่ยพูดจะให้มันเป็นวาจาเท็จนี่อย่างแคบที่สุดแต่ท่านขยายในมาร์กนี่ท่านจะพูดถึงว่า เว้นจากวาจาเท็จแล้วก็ยังมีเว้นจากวาจาหยาบคายเว้นจากวาจาสอดเสียดเว้นจากวาจาเพ้อเจอ้อนีแล้วเมื่อเว้นจากวาจาประเภทนี้แล้วก็พูดอะไรก็พูดไปนีมันก็จะเป็นวาจาที่ใช้ได้นีซึ่งมันจะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยเรื่องวาจาแต่ว่าขอให้ปราศจากไอ้พวกที่ว่านอาชีพก็เหมือนกันก็อย่าให้มันเป็นอาชีพที่เสียหาย ซึ่งมันก็จะโยงมาหาในเรื่องของวาจาและก็กรรมมันตะนั่นแหละเนี่ยก็อ้าวประกอบอาชีพซึ่งมันทําไปแล้วมันก็ไม่มีการพูดเท็จทําลายผลประโยชน์ของเขาหลอกลวงเขาแล้วก็อาชีพนั้นมันก็ไม่ก่อการเบียดเบียนทําร้ายชีวิตร่างกายผู้อื่น ไม่ไปละเมิดทรัพย์สินผู้อื่นไม่ไปละเมิดคู่คลองอะไรเขาใช่ไหมอาชีพประเภทนี้โดยหลักการก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อกำหนดในสังคมขึ้นมาอีกว่ามีอาชีพอะไรที่เสียหายที่ไม่ยอมรับในสังคม ในกทยก็จะมีรายละเอียดเช่นอย่างมีการกําหนดอาาริยิยะวณิจชาการค้าที่ไม่ควรทําหรือเรียกในภาษาสมัยหลังว่ามิจฉาวณิจชา,ชาการค้าขายที่ผิดเลยเนี่ยก็จะแยกรายละเอียดไปเรื่อยๆถ้ามีคาเป็นพระภิกษุนี่ก็จะมีรายละเอียดว่าอาชีพอะไรทําไม่ได้การเลี้ยงชีวิตอย่างไรไม่ถูกต้องเรื่องรายละเอียดอย่างนี้ก็ขยายไปเรื่อยแต่ว่าโดยหลักการก็จะพูดไว้สั้นๆเท่านั้น ก็ไปอันว่าเรื่องศีนี่เราพูดกันไปแล้วว่ามันก็แล้วแต่ว่าจะไปอยู่ในสภาพชีวิตอย่างไรอย่างของพระภิกษุมีปาติโมกขสังวรสรีที่แยกเป็นสิกขาบท227และยังมีสิกขาบทนอกปาติโมกอีกเป็นหลายร้อยหรือเป็นพันของภิกษุนีก็สิกขาบทในปาติโมกขสามร้อยสิบเอ็ดเป็นต้นถ้าเป็นหราห์ก็ เอาหลักๆเป็นสิกขาบทห้าแล้วก็มาดูกันว่าจะวางวินัยอะไรแต่ละอย่างไรนะฮะเพราะนั้นเรื่องนี้รายละเอีย e ดพิจิตพิสดารนี่ก็มีเรื่องเยอะแยะพูดแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดแต่หลักการก็ได้อย่างที่ว่านะสำหรับชีวิตพระจัดเป็นสีหมวดอย่างที่ว่านะก็เรื่องศีลก็คิดว่าพูดกันไปแล้วเท่านั้นก็น่าจะพอทีนี้เรื่องของ สมาธิหรือด้านจิตใจเนี่ยก็มีแค่สามข้อสัมมาวายามะเพียรพยายามชอบสัมมาสติและลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบสามข้อนี้ก็คือความเพียรสติและสมาธิเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงานด้านจิตใจของมนุษย์นะ ที่จะให้ทุกอย่างดําเนินไปได้คุณสมบัติอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะแต่ท่านไม่เอามาพูดถึงเพราะเจ้าสามตัวนี้เป็นสิ่งที่ต้องการทําประจำอ,ะอย่างเวลาพูดถึงผู้ปฏิบัติกรรมฐานจะเห็นว่าเจ้าสามตัวนี้จะเด่นขึ้นมาเลยหรืวอ,อย่างแม้แต่ไปปฏิบัติวิปัสนาไปบําเพ็ญสติปัฏฐานสนีะ่ก็จะมีอาตาปีสัมปชาโนสติมานะ อาตาปีก็เพียรพยายามนี่อยู่ในสัมมาวายามะสัพปัชาโนสัมปัญญานะเป็นเรื่องปัญญาและเป็นเรื่องวิปัสสนาแต่ว่าสติมามีสติแต่พร้อมกันนี้สมาธิก็ต้องเป็นฐานรองอยู่ท้าจิตไม่มีสมาธิบ้างเลยก็ทำงานไม่ได้ผลใช่ไหมจิตไม่เหมาะกับการใช้งานอย่างที่เคยพูดไปแล้ว สมาธิก็ต้องรองรองรับไว้แต่ในการปฏิบัติวิปัสนาอย่างสติปัฏฐานสมาธิไม่ใช่ตัวเด่นไม่ได้ต้องการสมาธิลึกซึ้งนักกลับเป็นว่าตัวสติเนี่ยเด่นนี่ไหะแต่ว่าถึงไงสมาธิก็ต้องรองรับเป็นฐานอยู่มีสมาธิอยู่บ้างแต่ก็จะได้เห็นว่าแม้แต่ไปปฏิบัติวิปัสนาซึ่งไม่ต้องการสมาธิบ้างไมยไอเจ้าองค์ประกอบไฟจิตคือความเพียรแล้วก็สติเนี่ยก็ต้องทํางาน เป็นกายเป็นกําลังสําคัญทีนในการดําเนินชีวิตของคนก็เหมือนกันแหละในด้านฝ่ายจิตเนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งตัวความเพียรเนี่ยอยู่ใช่ไหมถ้าไม่มีตัวความเพียรน,นี้แล้วอะไรมันจะมาทํางานใช่ไหมเ่ยเพราะนั้นคุณสมบัติอื่นๆนี่เป็นตัวประกอบอยู่นะทีน,นี้แม้จะโกรธนะจะทําตามโกรธก็ต้องมีความเพียรใช่ไหม แต่ว่ามันไม่เป็นสัมมาวายามะและไม่เป็นไม่เป็นพยายามชอบเป็นมิจฉาวายามะไปในกรณีนี้เราต้องการดําเนินชีวิตที่ถูกต้องอาวายามะความเพียรพยายามก็มาแต่เป็นสัมมาวายามะแต่ว่าคุณสมบัติอื่นอะไรก็ตามที่จะมามีผลในทางที่จะปฏิบัติการในการดําเนินชีวิตได้ก็ต้องมีตัววายามะความเพียรต้องมีสติคอยกากับ คอยเรียกมาคอยจะให้เอาใจใส่กา้เจ้าตัวนี้คุณสมบัตินี้จะพัฒนามันขึ้นมาหรือจะใช้งานมันก็ตาม,ม,ก,ตาม,มก็ต้องมีสติเท่านั้นแล้วสมาธิก็เป็นฐานรองรับอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะเพราะจะทําให้คุณสมบัติเหล่านั้นตั้งอยู่ได้จะได้งอกง,งามได้มะงั้นหล่นละเนรวนา,นาดหายหมดนะนั่นก็เลยเนี่ยสามตัวเนีฝ่ายจิตมันก็มีสมาวายามะสมมาสติสมาสมาธินะ เป็นองค์ประกอบในด้านการทำงานที่จะให้การดาเนินชีวิตที่ดีงามนี่เป็นไปได้นะฮะันั้นก็โยงมาหาเรื่องคุณสมบัติสำคัญในด้านจิตวาเนี่ยมีสามประการนะที่เป็นหลักนะส่วนด้านปัญญานั้นก็มุ่งที่ว่าตัวสมาธินี้จะเป็นตัวฐานรองรับหมดนะปัญญาความรู้ความเข้าใจต่างๆ มันก็มีอยู่ที่ว่ามันเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดใช่ไหมอาจารจะเข้าใจถูกแล้วเข้าใจผิดเห็นถูกเห็นผิดน่ะเชื่อถเชื่อถูกเชื่อผิดน่ะยึดถือหลักการถูกหรือผิดมันอยู่แค่นี้เป็นฐานตั้งหมดเลยถ้าฐานผิดก็ผิดไปตลอดตลอดกระบวนเลยถ้าถูกก็ไปถูกตลอดกระบวนเพราะฉะนั้นตัวปัญญาก็มาจับเอาตัวสําคัญที่จะเป็นฐานในการดําเนินชีวิตก็ตัวทิฏฐิเนี่ยถูกหรือผิดแล้วต่อจากนั้นก็ อาวไอ้ที่มันจะออกไปสู่การดําเนินชีวิตมันก็ต้องมีความคิดสิใช่ไหมมีความคิดมันจึงจะออกปฏิบัติการได้ก็ต้องต่อจากความรู้เข้าใจเชื่อความเห็นยึดถือหลักการก็มาสู่ความคิดความดําริแล้วก็ไปต่อเชื่อมกับการดําเนินชีวิตด้านพฤติกรรมด้านจิตใจมาช่วยหนุนที่ว่าเนี่ยก็นี่เป็นด้านของมรคอย่างที่บอกไปแล้วว่ามรคนี้เป็นด้านดําเนินชีวิตของคน นะซึ่งว่าไปตามธรรมชาติเมื่อคุณสมบัติอย่างนี้มีแล้วมันดําเนินไปตามกระบวนการของมันเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ต้องตัดสมาธิฐิเป็นตัวต้นซึ่งเป็นด้านปัญญาว่าเชื่อคิดเห็นเข้าใจอย่างไรก็จะดําเนินชีตไปตามนั้นนั้นฝ่ายมรคนี่จึงเริ่มด้วยฝ่ายปัญญาก่อนใช่ไหมรู้อย่างไรเข้าใจอย่างไร ทำไปตามนั้นและได้ในขอบเขตเท่านั้นดดวยนะปัญญาตัวมีเท่าไรก็อยู่ในขอบเขตแค่นั้นเมื่อปัญญาพัฒนาขยายไปก็เปิดกว้างออกไปไกลออกไปลึกซึ้งลงไปนะส่วนฝ่ายสิกขานี่เพราะเป็นการฝึกตั้งใจจะมาฝึกมาพัฒนาชีวิตก็มาเริ่มที่ส่วนที่จับง่ายหยาบนะเป็นเครื่องมือก่อนอย่างที่ว่าก็เอาศีลน,นำน,นะนะ ศีลก็เป็นฐานเลยเป็นฐานในการฝึกนะพอฝึกศีลก็เป็นฐานให้ก้าวต่อไปสู่จิตสุปัญญาได้ผลดนะีอันนี้ก็แปลว่าเป็นความสัมพันธ์ชุโยงกันระหว่างฝ่ายศิกขากับฝ่ายมักนะก็รวมความก็คือว่าศิกขาก็เป็นการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาชีวิตให้ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น เมื่อเราฝึกมีพฤติกรรมจิตใจปัญญาได้อย่างไรเราก็ใช้พฤติกรรมจิตใจและปัญญานั้นในการดําเนินชีวิตนะได้อย่างนั้นนะก็สอดคล้องเป็นอันเดียวกันนี้ขอแทรกอีกนิดหนึ่งว่ามักนั้นนะ่ะบางทีไปพูดเป็นมักแปดมักแปดเป็นภาษาพูดนะให้เข้าใจว่าเป็นเพียงสำนวนเท่านั้นเองพูดให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวจะเข้าใจเป็นมักมี แปดทางเขา้า <Yeah. S 1> ไม่ใช่แปดมักความจริงคำว่ามักแปดเนี่ยเป็นการพูดผิดด้วยซ้ำแต่มันก็เป็นวิธีพูดของคนไทยที่พูดให้สั้นเพราะแต่จะพูดเต็มให้ถูกแล้วมันยาวคือคำที่แท้จริงยาวว่ามักมีองค์แปดหมายความว่ามักอันเดียวมักคือทางเดียวแหละทางดำเนินชีวิตมันก็ทางเดียวทางที่ถูกต้องแล้วมีองค์ประกอบแ องค์ประกอบแปดอย่างนี่มารวมเป็นทางอันเดียวไม่ใช่เป็นแปดทางนะเดี๋ยวเข้าใจเป็นแปดทางก็ยุ่งหมดเลยนะสมาธิติไปทางสมาสังกัปะไปทางเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นทางเดียวกันแล้วก็องค์ประกอบทั้งแปดนี่ก็มาประสานกันใช่ไหมแล้วก็มาต่อเนื่องกันทําให้เราเดําเนินชีวิตไปได้นะก็เห็นจะ จบได้เลยนะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศิกขากับมักนะพอเห็นความเชื่อมโยงพอให้จับหลักได้นะเวลาพูดอธิบายลึกซึ้งลงไปละเอียดก็จะได้มีพื้นฐานที่จะเข้าใจเท่านั้นเองนี่ต่อไปก็จะได้ไปพูดในเรื่ององค์ประกอบในฝ่ายสมาธิด้านจิตเนี่ยให้เข้าใจว่าอ๋อ ที่เรียกว่าสตินะั้นมันเป็นอย่างไรนะแล้วสติสัมพันธ์กับสมาธิอย่างไรแล้วตลอดจนกระทั่งว่าไปเชื่อมต่อกับปัญญายัางไงด้วยนะเพราะว่าจากฝ่ายจิตนี่มันก็จะหนุนการใช้ปัญญาให้ได้ผลใช่ไหมเคยพูดไปแล้วทีนี้ก็จะดูว่าแล้วมันมาสัมพันธ์กันอย่างไรทไมแน่ใจเมื่อก็นพูดไปแล้วอย่างความสัมพันธ์ระหว่างสติกับสมาธิ ความสัมพันธ์ระหว่างสติกับปัญญาความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับปัญญาพูดไปเลยยางแต่ว่าไม่มีอะไรพูดเสร็จไหว่ามีที่ไนนะใช่ถ้าอย่างนั้นก็จะพูดซะอีกทีพูดถึงเรื่องเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้ที่มันมาสัมพันธ์กันทำงานกันอย่างไรรวมทั้งความหมายของแต่ละอย่างด้วยนะแล้วเราวันนี้ก็คิดว่าเอาเท่านี้ก่อนนะสันส้น